ปัญหาภัยแล้งทวีความรุนแรงหนักที่สุดในรอบ สิบ ปี ทำให้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงต้องทำงานอย่างหนัก ท่ามกลางข้อจำกัดด้านสภาพอากาศ
ก็โชคดีว่าเมฆขึ้นก่อตัวขึ้นมาบ้างแล้ว แล้วก็ในตัว ซอนเนี่ยพยากรณ์ให้โอกาสการเกิดเมฆเก้าโมงกว่า เก้าโมงเกือบสิบโมง นะครับ ก็คงจะได้เวลาใกล้เคียง งั้นถ้าเป็นวันนี้เนี่ยผมผมขอให้ทำนะเพราะว่ามันเป็น
เป้าหมายของปฏิบัติการฝนหลวงครั้งนี้ เพื่อเติมน้ำในเขื่อนศรีนครินทร์ที่ระดับความสูง ห้าพัน ฟุต
เขื่อนศรีนครินทร์นะคะถือเป็นเขื่อนสำคัญของแนวเขาด้านตะวันตกค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะมีปริมาณน้ำใช้อยู่เพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นจึงถือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของการทำฝนหลวงในครั้งนี้ค่ะ
ปฏิบัติการฝนหลวงเริ่มด้วยขั้นตอนการก่อกวนด้วยเกลือแกง ให้ไอน้ำรวมตัวกันเป็นเมฆ จากนั้นจึงเลี้ยงเมฆให้อ้วนด้วยสูตรร้อน คือสารแคลเซียมออกไซด์ และขั้นสุดท้ายโจมตีให้เป็นฝนด้วยสูตรเย็น จากยูเรียและน้ำแข็งแห้ง แต่สภาพอากาศที่แปรปรวน ก็ทำให้ปฏิบัติการฝนหลวงครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จยากขึ้น
ใช่ครับปีนี้ค่อนข้างจะทำฝนยากนะครับเพราะว่าเอ่อฝนระยะเวลาของฝนในช่วงเนี่ยยาวนานขึ้นนะครับฤดูฝนมาล่าช้ากว่าปกตินะครับแล้วก็ทำให้เอ่อ ความชื้นในอากาศนะครับความชื้นผิวดินตั้งแต่ผิวดินเลยนะครับจนขึ้นมาในอากาศเนี่ยความชื้นค่อนข้างต่ำการก่อตัวของเมฆก็จะน้อยลงไปนะครับจนมาถึงช่วงปลายฤดูกาลเนี่ยเอ่ออย่างช่วงเนี้ยอากาศเย็นเริ่มลงมาแล้วนะครับก็ทำให้ความชื้นในอากาศต่ำลง นะครับก็เป็นอุปสรรคในการก่อตัวของเมฆ
แม้ช่วงครึ่งปีแรก หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจะเร่งเติมน้ำในเขื่อนและพื้นที่การเกษตร แต่ก็พบว่าปริมาณน้ำใช้การได้จริงในเขื่อนใหญ่ ยังคงวิกฤตอยู่มาก ซึ่งเขื่อนภูมิพล มีน้ำใช้การได้ร้อยละสิบแปด เขื่อนสิริกิติ์ ร้อยละสามสิบสอง เขื่อนอุบลรัตน์ ร้อยละยี่สิบเจ็ด และเขื่อนศรีนครินทร์ มีน้ำใช้การได้จริงร้อยละสิบหก ทำให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรต้องขยายเวลาทำฝนหลวงออกไป
ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังขยายเวลาในการปฏิบัติงานฝนหลวงนี้อยู่นะฮะ ซึ่งสุดท้ายนี้เนี่ยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยได้ ขยายให้ปฏิบัติการไปจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็ประสบ ภาวะเอลนิโยนะฮะซึ่งทำให้ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเนี่ยน้อยกว่าปกตินะครับ ความต้องการน้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านการเกษตร หรือในด้านของแหล่งเก็บกักน้ำต่างๆเนี่ยต้องการน้ำมาก นะครับ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเองเนี่ยซึ่งมีศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงกระจายกันอยู่ทั้งห้าภาคนะครับก็ต้อง ปฏิบัติงานกันหนักขึ้น นะครับ
ดังนั้นหากไม่มีฝนหลวง น้ำจากพระบิดาของแผ่นดิน พสกนิกรชาวไทย ก็คงมิอาจรอดพ้นจากวิกฤตภัยแล้งมาจนถึงปัจจุบันนี้ ดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งที่ว่า ทำฝนนี้ทำสำหรับชาวบ้าน สำหรับประชาชน ไม่ใช่ทำสำหรับพระเจ้าอยู่หัว